พามาดูหมายใหม่ครับ ชมทิวทัศน์ไปก่อน เขาพนมรุ้ง สวยงาม ครับหมายเรา เดินใส่ยาวจากนี่ไปถึงนู่นเลยครับ แถวเดียวเลย ยาวๆ อันนี้เบ็ด60หลังครับ 10 นิดๆ หายไปก็เยอะ คนยืมก็เยอะ <laughs> วิถีชาวบ้านบ้านเราอย่าคิดมากมายครับ ได้ก็ แค่ไหนเอาแค่นั้น นี่ครับพนมรุ้งครับ ยาวๆสวยงาม ลุ้นกันครับผม เหยื่อเหมือนเดิม เหยื่อครอบจักรวาล ไส้เดือน นี่ครับ ไปขุดมาไม่รู้จะพอเปล่า ได้แค่นี้ครับผม ตามครับผม กินหาแกล้ม ครับผม นี่ครับเหลือเบ็ดอยู่20กว่าหลัง แต่ยังไม่หมดครับ เปลี่ยนหมายก่อน น้ำหมดก่อน <laughs> น้ำท่าไม่ค่อยดีครับปีนี้ สู่ปีที่แล้วไม่ได้ ล้นเลย ล้นตลิ่ง เดินกลับช่วงขากลับครับผม พอมีตัวไหมฝั่งนี้ พอได้ลุ้นกันหรือเปล่า ขณะนี้ไม่ได้ใส่ลืมไป ถนนเลยครับ นี่ครับบรรยากาศ ช่วง4 โมงกว่า เงียบอยู่ ช่วงนี้จะมีตีบ้างหรือเปล่า นี่ก็เงียบอยู่ นะครับมาดูอีกรอบ อยู่ไม่อยู่ครับ อยู่ครับผม มาครับ โอ้ย นี่ครับ สวยงาม เอาครับ ไซโลครับผม ไม่พลาดจริงๆ เกือบครับผม แต้มแรกครับผมเอา แต้มแรกครับ หลุดครับเมื่อกี้ลง ข้างบ่อ สวยๆครับติดตามครับผมแต้มแรกมาแล้ววันนี้มาแล้วครับหากินหาแกล้ม บรรยากาศเขาพนมรุ้งครับผม โอเค มานครับมาน คันนี้ตีครับผม แต่หลุด เหยื่อลอยเลยครับ ลุ้นกันต่อครับพอจะได้ลุ้นครับเหลืออีก20 กว่าหลัง เดี๋ยวใส่ไม่หมดเดี๋ยวต้องไปใส่ต่อครับอันนี้จะถ่ายเดินถ่ายก่อนนะครับ ผ่านเลยโอเคครับผม เดี๋ยวจะมืดซะก่อน ครับมาลุ้นกันตอนกลางคืน หมานไม่หมานได้ตัวไม่ได้ตัว ใส่2ไม้ครับฝั่งนี้12 คัน เหยื่อเด็ดอันนี้ยังอยู่ครับ นี่ก็ยังอยู่ นั่นก็นิ่ง <laughs> เป็นยังไงเนาะคืนนี้ ได้ไม่ได้ไม่ว่ากันครับผม ได้ลุ้น ใส่ชมบรรยากาศ ครับ ครับผม ก็นิ่งครับ นิ่ง
มันไม่กินหรือเปล่า
ลองใส่ดู ดีครับยังอยู่ครับฝั่งนี้ ก็ยังอยู่ นี่ก็ยังอยู่ครับ โอเคครับผม นี่ครับคันเบ็ดจม แต่ว่านิ่งครับ ไม่รู้จะอยู่เปล่า ดูก่อนครับอยู่ไม่อยู่ ไม่อยู่ครับผมหลุด นี่ครับ แห้วครับ ลุ้นกันต่อครับพอจะมีตีก็พอจะได้ลุ้นอยู่กันครับไม่งั้นก็ นี่ครับ ลุ้นกันต่อครับข้างหน้ามีอาการครับผม นี่ครับ นี่ครับ อยู่ไหนเอ่ยอันนี้ครับ ดึงครับลุงอยู่ไหม วันนี้มีตัวช่วยครับ อยู่ไหมเอ่ย นี่ครับ นี่ครับ อยู่ครับอยู่ ครับ
โอ้โห โอ้โห
ใสสวยครับใสใหญ่ครับใสโลยแล้วครับ โชคดีครับเมียมาด้วยครับ แบตหมดครับ เมียวิ่งตามมาครับนี่ครับ นี่ครับผม มานี่แล้วครับคืนนี้ครับ ไม่แห้ว ว่าได้ตำน้ำพริกใส่โรยแล้วครับ โอเคครับขออนุญาตปลดครับลุ้นกันต่อครับยาวๆ สวยงาม เงียบมาละ17เกือบจะหมดแล้วครับลุ้นกันต่อครับผม ดูครับผม จม เบ็ดจมครับผม ให้เมียส่องให้ครับ แต่ผมหมดแล้ว ต้องลงไปดูครับไม่รู้อยู่เปล่าครับ เงียบมาก มีเสียงเงียบอยู่ครับ อยู่ไม่อยู่ ตัวอะไร อยู่ไม่อยู่ส่องให้มันโดนนะครับ
ได้ยินเสียงไหม
ไม่มีดิ้นไม่มีอะไรเลยครับผม หลุดครับผม แห้ว นี่ครับ ครับน่าจะโดนแต่หัวค่ำ ลุ้นครับผม เหยื่อก่อน เหยื่อก็จะหมด นี่ครับ อี3 คัน 3 หลัง หลุด2ได้1ครับ มีกันต่อครับเลยอีกประมาณหลังหนึ่ง2 หลัง
เมื่อกี้ได้ยินเสียง ยังอยู่
ดูไหม
อยู่
ครับ คันนี้แบตไอเหยื่อหมดครับตีครับแต่ว่าไม่อยู่ครับ ข้างหน้ามีอาการครับไปลุ้นข้างหน้าก่อนครับ นี่ครับได้ยินเสียงครับ นี่ครับ อยู่ในเบ็ดยังอยู่ไหม นี่ครับ นี่ครับผม นี่ครับ อยู่ครับอยู่ครับ เห็นไหม
เห็น
นี่ครับ ใส่รูครับ นี่ครับ มาฐาน ครับผม ไม่แห้วครับคืนนี้ใส่ลุยแล้วครับ เหยื่อไส้เดือนทำงานครับ นี่ครอบจักรวาลนี่ครับผม หากินหาแกล้มครับ ลุ้นกันต่อครับ ความไม่ประมาท กัดดุนเนื้อ
มันกัดเข้าไปลึกเหรอ
ดีไม่หลุดนิดเดียวเอง
จริง ตัวใหญ่กว่าปลาดุกอีกอะ
นี่ครับผม เยอะ ใหญ่สุดแล้ว ผม เรียบร้อยครับ หมดแล้วครับผม เดินยามรอบแรกครับรอบดึก ได้มา2ตัวไซโล2ตัวเลยปลาช่อนตัว ปลา ดุกตัวครับผมแบตผมหมดครับเหยื่อก็หมดแล้วครับ ขากลับลุ้นกันครับว่าจะมีตัวไม่มีตัว เอา
อีกแล้ว
ขากลับ เจอตัวแล้วครับ เอา เพิ่งใส่เหยื่อเมื่อกี้ครับ นี่ครับผมหมานครับ เอาหลุดครับ
อ้าวหลุด โอ้โห ตัวข้อมือเนาะ
มัวแต่คุยครับ ปลาเพิ่งกินเลยครับ นี่ครับ
พลาดไป
พลาดครับลุ้นกันต่อ แหม
เมื่อกี้เองนะ
เพิ่งกลับมาเพิ่งใส่เหยื่อไปเมื่อกี้ครับ โอเคครับถ้ามีลุ้นเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูครับ ครับบรรยากาศเช้าๆ จะ6 โมงแล้วครับผม ตี 5:40 หลุมลุงยังมองไม่เห็นครับ <laughs> ช่วงนี้พายุ เข้า เมฆมืดตึ๊บเลย ครับ ทางไปหมายลักทุเลนิดนึง พอมีน้ำบ้างครับบางนาก็มีครึ่งหนึ่ง บางนาก็พอได้ใส่ครับผม นี่เป็นยังไง เหยื่อยังอยู่ <laughs> ผม นี่ครับจม นึกว่าหลุดหาไม่เจอ มือบังอีก ตัวยังอยู่เปล่าครับ หลุดครับผม ครับผมอันไหนมีลุ้นมี ตีเดี๋ยวถ่ายให้ดูครับนี่เริ่มหมายใหม่ สองหลังแรกมีตีมีดึงอยู่ครับแต่ว่าไม่มีอาการอะไรเลยโอเคครับผมลุ้นกันต่อครับกับหากินหาแกล้ม นี่ก็มีตีครับดูครับคันเบ็ด แต่ว่าไม่มีดิ้นไม่มีอะไรเลยจะอยู่ไหม เอา อยู่ครับผม ปลาไหลครับนี่ครับ โดนตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ครับตายครับ นี่ครับ ไม่แห้วแล้วครับเช้านี้ รายการ นี่ครับเห็นตัวว่าครับนี่ครับ มาแล้วครับดูเบลเลอร์เลยครับ รายการครับผมอะไร ผัดเผ็ดเลยครับโอ เคครับลุ้นกันต่อครับผมขออนุญาตปลดก่อนครับ มาแล้วครับมีอาการอีกแล้วครับ เงียบครับ ดูดึงครับคันเบ็ด จมอยู่นู่นครับ ผมดูรอบสุดท้ายตอน 2 ทุ่มกว่าครับ ไม่ได้มาดูอีก ถ้ามีติดก็ตายครับแค่นั้นแหละครับ ถ้ายังอยู่นะ รอบ 5 ทุ่มไม่ได้มาดู เหยื่อหมดครับรอบ 5 ทุ่ม เลยไม่มาดูครับ มันว่าแล้วครับ เบ็ดขาดเลยครับ เบ็ดขาดครับผม อยู่ไม่อยู่ ถ้าอยู่ก็ตายแถวนี้แหละครับถ้าเบ็ดขาด เสียงตัดหญ้าก็มาครับ เช้าๆเริ่มออกตัดหญ้าแล้ว วิถีชาวบ้านเรา ตัดหญ้าให้วัว เอาไม่มีอาการครับ จม ดึงจนงอเลย แต่นิ่งอีกแล้วครับ ลุ้นกันครับจะอยู่ไม่อยู่ ขอให้อยู่ครับ เอาอยู่ครับผม นี่ครับ เจอตัวแล้วครับ ปลาดุกครับ ต้องลงอีกแล้วครับ ไม่ลงก็ไม่ได้ครับ พัน มันจะหลุดครับเสียดาย หลุดจริงๆครับผม ที่มือเจ้าของครับ อยากเอาเบ็ดออกจากมือก่อนครับ นี่ครับ นี่ครับหลุด ลงไปเอาแล้วยังไม่ได้ครับ เสียดายครับผม โอเคครับลุ้นกันต่อ ครับเช้านี้ ได้สองตัว ได้ปลาไหลตัวหนึ่งได้ ปลาข้อตัวหนึ่ง ปลาช่อนมาแล้วครับ แล้วก็หลุด ปลาดุกครับดึงขึ้นมาแล้ว ไม่ได้ปลาครับได้นิ้วตัวเอง <laughs> จะบ้าตายครับโอ้โห พันเยอะไปหน่อยครับ แล้วก็เบ็ดขาดไป หลังหนึ่ง หลุดไป 3-4 ตัวครับ ไม่ได้มาดูช่วงคืน โอเคครับไปสรุปผลที่บ้านครับ กับของเมื่อคืนด้วย เมื่อคืนได้อีก2 ตอนเย็น1ครับเป็น3พอได้กินได้แกล้ม ที่บ้านเราครับไม่มีอดครับถ้าขยัน ลุ้นๆกันต่อครับ โอเคครับผมสรุปผลเช้านี้ นี่ครับ จะไซส์ครึ่งโลไซส์เกือบโลครับผม หลุดก็เยอะหลุดก็ไม่ใช่ถึงวันของมันครับผม ได้แค่นี้ก็พอได้กินได้แกล้มครับ วิถีชาวบ้านไม่ต้องไปหาซื้อจับจ่าย นี่ว่าจะทำเมนูต้มครับ ต้มปลาช่อนใส่ขิงตัวนึง เก็บไว้ตำน้ำพริก 3-4 ตัวครับก็ได้อยู่ 2-3 วันครับผม โอเคครับติดตามครับผมฝากติดไลค์กดติดตามด้วยครับ หากินหาแกล้มครับสไตล์บ้านๆประโคนชัยบุรีรัมย์ โอเคครับผม